อากาศตอนทุ่มครึ่งค่ะทุกคน ดูแสงพระอาทิตย์สวย Blauregen หอมฟุ้งเลยค่ะทุกคน กลิ่นนี่หอมฟุ้งดูทุกคน อื้อหือหยดย้อยสวย Blauregen นะคะ Regen ก็แปลว่าหยาดฝน หยาดฝนสีม่วงครามสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภาษาเยอรมันก็จะแปลตามตัวแบบนี้นะทุกคน ปลูกมา 5 ปีแล้วนะคะทุกคนดู ปลูกตั้งแต่มีอยู่กิ่งเดียวนะคะ กิ่งเดียวคือต้นน่ะลำต้นจะเป็นกิ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้ดูค่ะ โอ้โห ผ่านเวลามา ปลูกจนแบบเป็นดอกสวย หอมฟุ้งในสวน สีสวยนะคะ เดี๋ยวอยู่อีกไม่นานหรอกประมาณ2 สัปดาห์ก็จะร่วงหมดแล้วค่ะทุกคน มีแมวมาคุมอ่ะแมวมาคุม แมวมาคุม แมวมาคุมนะจ๊ะ ชื่ออีกชื่อภาษาอังกฤษเนาะก็วิสเทเรียนะคะ แล้วก็พี่จิ๊บนะคะ มาคอมเมนต์บอกว่าที่ญี่ปุ่นเรียกว่าฟูจิ มันก็หลากหลายชื่อเนาะแต่ที่จริงอ่ะคุณเห็นในคลิปของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยแบบตามหามาปลูก ผึ้งมาตอมหอมเชียวทุกคนเนาะแสงก็กำลังสวย จะเข้า2 ทุ่มแล้วนะ ยังสว่างอยู่เลยยังมีแดดอยู่เลยนะคะเนี่ยดูแสงยามจะ2 ทุ่มมองแบบนี้ก็เหมือนต้นไม้นะทุกคน พอดีก็ขุดเอาอิฐบล็อกนะคะมาแบบว่าไม่ให้มันรากมันเลื้อยหรือมันเลื้อยไปที่อื่น แล้วก็ค่อยๆแบบทำให้มันมีลักษณะตามที่เราต้องการนะคะ ก็ให้มันเหมือนต้นไม้อะไรอย่างนี้นะนี่จ๋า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  ว่าจะทำทางเดินเนี่ยให้มันเป็นอุโมงค์ต้น Blauregen เนี่ยนะคะ จะทำให้เป็นอุโมงค์สวยไปแบบเหมือนแบบเป็นอุโมงค์ดอกไม้นะ เดี๋ยวค่อยดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนตอนนี้มันก็สวยเนาะสวยสดชื่นเนาะใช่ไหมคะไปแล้วค่ะส่งความสดชื่นยามเย็น ไปแล้วค่ะทุกคน